ครั้งที่แล้วสิ ลงมา หนึ่งสามเจ็ดสอง แล้วดีดไป หนึ่งสามหกเก้า ทั้งทั้งที่ผมหวังแค่ หนึ่งสามแปดหก นะ
อืม
ลงมาครั้งเนี้ยก็มีดีดอีกนะ แต่ครั้งเนี้ยไม่ชัดที่จะเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าลงมาอีกเนี่ย มันก็อาจจะเป็น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ไว้เก็งกำไรสั้นๆ แต่ว่าเอาตรงๆนะ ถ้าไม่สั้นจริงก็ไม่คุ้มเล่น แนวนี้เนี่ย ถ้ามีการกดลงมาอีกนะครับ ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หกสิบ เนี่ย มันจะแสดงภาพของโอกาสที่เขื่อนอาจจะแตก นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ลุ้นอย่าให้มันลงมา
อืม
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ นะครับ แต่นะครับดูภาพระดับนาทีครับ นี่เป็นภาพระดับนาทีของเซตนะครับ ที่วันก่อนเนี่ย เมื่อวานนี้เองนะครับ ลงมาทำ low ถึง หนึ่งสามหกแปด ซึ่งทำ lower low ใน สิบห้า นาที สามสิบ นาทีเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ก็มันภาพเดียวกันนะครับ ทีนี้เวลามันลงมาตรงนี้แล้วนะครับ ภาพของการ rebound เนี่ย มันเกิด most probably ของการ rebound ของขาลงที่ กว้างก่อน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า อันนี้คือกว้างนะ นะที่แคบคือ หนึ่งสามแปดสอง ถึง หนึ่งสามแปดสี่ นะครับ นี้ถามว่าเกินแล้วทำไม เกิน หนึ่งสามแปดห้า ได้ไหม เกิน หนึ่งสามแปดห้า เราก็มาดูโครงสร้าง Daily Chart นะครับว่าเออมันอาจจะเป็นแค่ Error ก็ได้นะครับ เพราะว่ากรอบใหญ่เนี่ย ตอนนี้แม้จะถูก adjust มาที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า นะครับ แต่ ก็ยังไม่ใช่แถวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่มันยังสมมติว่าเกิน หนึ่งสามแปดห้า มานิดหนึ่งนะครับ แปดหกแปดเจ็ด อะไรเนี่ย เก้าสิบ ก็ยังอยู่ในกรอบ negative นะครับ แล้วก็ เก้าสิบสี่ ก็ยังอยู่ในกรอบ negative นะ เพียงแต่ว่าการเกิน หนึ่งสามแปดห้า เนี่ย มันมีป๊อปที่น้อยลงไปอีกเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันแรกเลยนะครับ ถ้าเป็นเซตเนี่ย ให้ระวังว่าอาจจะได้แค่ หรือว่าเปิดมา หนึ่งสามแปดศูนย์ แล้วถอยก็ได้นะครับ แต่อาจจะ ผมโฟกัสไปที่ หนึ่งสามแปดสอง ถึง หนึ่งสามแปดสี่ นะครับ แล้วลงนะครับ พอเซตเนี่ย หนึ่งสามแปดศูนย์ ถึง หนึ่งสามแปดห้า ที่โฟกัสไปที่ หนึ่งสามแปดสอง แปดสี่ แล้วเนี่ย ก็น่าจะเริ่มถอยลงมา หนึ่งสามหกสอง ถึง หกห้า แล้วดีดมาที่ หนึ่งสามเจ็ดสอง เจ็ดสาม ก็ได้นะครับ แต่ว่าดีดย่อยแล้วก็ลงมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง ห้าสิบห้า จาก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง ห้าสิบห้า ถ้าให้ผมคาดเดานะ จะเกิดสอง choice นะครับ นะครับ อันนี้คือเดาเฉยๆนะนะ เดาแบบไม่ได้เดาสุ่มไปเลย แต่เดาจากค่าสถิตินะครับ ว่าลงมาแถวนี้ปั๊บ choice แรกเด้งขึ้นเบาๆนะครับ เด้งขึ้นเบาๆตามแนวเมาส์ แล้วก็พรึบลงไปเลยนะครับ หรือ choice ที่สองพรึบลงไปเลย มีสอง choice นะครับเพราะฉะนั้นก็ลุ้นให้มันอย่าลงมา
ฮะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบถึงห้าสิบห้า ให้มันเสียวนะครับ คือไม่งั้นเขื่อนอาจจะแตกได้นะครับเพียงแต่ตอนเนี้ยภาพก็ยังบรรจง ออกมาในทิศอย่างนั้นอยู่ สรุปความก็คือไม่ค่อยมีอะไรที่เพิ่มเติมมากในวันนี้นะครับ ทีนี้มากลยุทธ์เลยแล้วกันนะคุณเดชพิยา
ได้ครับ
กลยุทธ์ก็คือส่วน SET Index ก็ระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบถึงแปดสิบห้า ถ้าจะเอาโฟกัสแคบหน่อยอาจจะเป็น แปดสิบสองถึงแปดสิบสี่ หนึ่งสามแปดสองถึงแปดสี่ นะครับ เวลาลงมาเนี่ยผมเคยเรียนตั้งแต่เมื่อวันก่อนหรือที่ที่แล้วจำไม่ได้ที่บอกว่าอาจจะมีเด้งหนึ่งสามเจ็ดสามบวกลบนะฮะปรากฏว่ามันลงมา ครั้งที่แล้วสิ ลงมาหนึ่งสามเจ็ดสองแล้วดีดไปหนึ่งสามหกเก้าทั้งทั้งที่ผมหวังแค่หนึ่งสามแปดหกนะฮะ
อืม
ลงมาครั้งเนี้ยก็มีดีดอีกนะฮะแต่ครั้งเนี้ยไม่ชัดที่จะเล่นนะครับแต่ว่าถ้าลงมาอีกเนี่ย มันก็อาจจะเป็น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ไว้เก็งกำไรสั้นๆแต่ว่าเอาตรงๆนะถ้าไม่สั้นจริงก็ไม่คุ้มเล่น นะครับคือหมายความว่าถ้าเล่นไม่เก่งก็ให้รอไปก่อนนะครับวิธีการอีกวิธีหนึ่งก็คือการเข้าไปพยายามเลือกตัวคือสรุปแล้วเนี่ยมีตัวให้เล่นสั้นนะครับแต่ถามว่า เอ่อตัวที่จะเสี่ยงแล้วถือเลยควรเห็นแก่เซตก่อนว่ามันมันไม่ชัดที่จะทำอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เล่นสั้นไปก่อนส่วนคนที่เล่นระยะกลางก็ไม่รู้ว่าจะรอไปถึงไหนนะครับเพราะว่าเล่นระยะกลางมันก็รอมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ